ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะทำตัวลึกลับจริงๆนะคะ รู้ว่าบลิงนั้นคิดถึงค่ะ อยากจะเห็นหน้านะคะ แต่ดูสิคะเธอโพสต์รูปภาพรูปนี้ค่ะ ลงไปใน IG นะคะ เอ๊ะ นี่ยังไงยังไงนะ เหมือนกับนัดสาวอีกคนเลยนะคะ แหมก็จะใครที่ไหนคะ ถ้าจะไม่ใช่สาวโรเซ่ค่ะ เพราะว่าสาวโรเซ่เองก็โพสต์รูปภาพประมาณนี้นะ คือไม่ยอมให้เห็นหน้าค่ะ เอ๊ะ คู่นี้เนี่ยชักจะยังไงยังไงอยู่นะ มีการเปลี่ยนสีผมนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าถึงได้ไม่อยากให้เราเนี่ยได้เห็นหน้าค่ะ คือมันดูลึกลับนะ แล้วก็ดูมีพิรุธกันมากๆเลยค่ะ คู่นี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะที่สำคัญนะ ไม่รู้ว่าใครนะทันได้สังเกตหรือเปล่า เพราะว่ารูปที่ลิซ่าโพสต์ลงใน IG ค่ะ มันเกิดจากแสงไฟนะที่คล้ายๆกับห้องของสาวโรเซ่ด้วยนะคะจำได้ใช่ไหมที่โรเซ่นะคะ เธอมาไลฟ์ใน V Live ค่ะ เธอก็ใช้แสงไฟประมาณแบบแสงโฮโลแกรมใช่ไหมให้มันห้องเปลี่ยนสีไปแบบนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าสาวลิซ่าเนี่ยเกิดชอบแล้วก็ซื้อมาไว้ใช้เอง หรือว่านะคะไปถ่ายรูปภาพรูปนี้เนี่ยในห้องของโรเซ่ก็เป็นได้นะคะ คุณคิดว่ายังไงเนี่ยมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะลิซ่าเองนะคะ เธอก็ยังตอกย้ำความปังนะคะ ความเป็นเจ้าแม่โซเอาของเธอค่ะ เรียกว่านะไม่ว่าแหวนวงนี้ค่ะจะราคากี่หมื่นกี่แสนนะ แหวนวงนี้ค่ะก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแหมโพสต์รูปแค่คืนเดียวนะ ของก็ขายหมดแล้วค่ะ รวมไปถึงเสื้อคาร์ดิแกนตัวนี้นะคะ ที่เธอใส่อยู่นะ คุณ petraCollins ค่ะ ที่เป็นช่างภาพชื่อดังนะคะ ที่เคยร่วมงานกันกับแบ็คพิงค์ตอนถ่าย Vogue ด้วยนะก็มีการนะคะ เอารูปภาพรูปนี้ค่ะของเธอไปโพสต์ลงใน IG Story นะคะ แล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่าขอกรี๊ดดังๆนะให้กับลิซ่าค่ะ กับการที่เธอใส่เสื้อคาร์ดิแกนแบรนด์ I'm sorry not sorry not อีกด้วยนะคะแหม่เลิศจริงๆค่ะ ก็ไปตกนะคะ ตากล้องชื่อดังมาได้นะ เขาชื่นชมเธอนะคะ แล้วก็โพสต์ลงใน IG Story ด้วยค่ะแอดเห็นมีพิรุธนะคะ ดูลิซ่าค่ะไม่ยอมถ่ายรูปให้เราได้เห็นหน้านะ คงจะต้องมีอะไรอย่างแน่นอนนะคะ หรือคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า